มาสิกำลังสิพาทุกคนไปซื้อกับข้าวเด้อค่ะ แต่ว่าอันโอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยฮ้อนเบิ่งหน้าข่อยนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นกล้องเป็นกล้องของ iPhone เนาะเป็นกล้องของ iPhone แล้วก็มัน ชัดบ่ นี่ยังอยู่คือเก่าอยู่ อันนี้คือแนมในแดดเนาะพี่น้อง โอ้ยข่อยลืมเปลี่ยนเกิบ <laughs> ข่อยลืมเปลี่ยนเกิบตอนแรกหนูว่าหนูสิปั่นจักรยานไปแต่ว่า เดินกับพักกระพงนะ นี่ตอนแรกหนูจะปั่นจักรยานไปอย่างนี้ทุกคน แต่ทีเนี้ยจักรยานหนูเอาออกไม่ได้ เออตรงที่นั่งมันผ่านมาแล้ว บ้านหลังนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวขากลับหนูพาดูหนูพาดูหนูพามา <laughs> จริงๆ เบื้องหน้าข่อยในบัดนี้ นี่ดิที่ว่าอัน มันซ้ำที่ว่าเพเกโซนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้หนูมาหนูลืมเอาแว่นมาอีกแล้ว ก็เป็นที่หนูพายางกับ ผักกระพงนั่นแหละจ้ะ แล้วหนูก็ใส่เสื้อแขนยาวมากก็ว่าหนูพี่บ่าบ่ หนูฮ้อน ถ้าขับรถมันก็แป๊บเดียวค่ะขับรถก็ห้านาที แต่หนูกะว่าเออขากลับงั้นขากลับเดี๋ยวหนูเดินเอาดีกว่าเดินมาหนูก็คุยกับทุกคนด้วยเนาะจริงไหม เออจริงๆวันนี้แบบ มีความสุขเนาะมีความสุขไปตามช่องต่างๆ แต่ว่าวันนี้เออ การที่เราได้ได้ได้ไปแลกเปลี่ยนได้คุยกันแลกประสบการณ์เนี่ยมันมันก็เป็นอะไรที่ นี่ก็โรงเรียน อ่ะหนูให้ทุกคนดูก่อน เดี๋ยวค่ะกับทุกคนได้ดูดอกไม้สวยแน่ เชื่อหนูสิ เชื่อลิงสิ <laughs> จะถึงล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 ะถึงแล้วซุปเปอร์มาร์ทที่หนูจะมาแล้วหนูก็จะไปเดิน